ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกับ Eidolon 1 ของ Hysilens กันสักนิดหนึ่งนะครับ คำอธิบายเนี่ยบอกไว้ว่าถ้า Hysilens อยู่ในสนามเนี่ย damage DOT ของเพื่อนฝั่งเราทั้งหมดก็จะทำ damage 116% ของค่าเดิม หรือว่าแปลว่าแรงขึ้น 16% นะครับ ซึ่งตัวคูณตรงนี้เนี่ยเป็นตัวคูณที่ยังไม่เคยมีมาก่อนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะไม่เอาไปคิดรวมกับอะไรอย่างอื่นเลย ก็คือจะได้เป็น damage สุดท้ายเนี่ยคูณ 1.16 ตรงๆไปเลยนะครับ นอกจากนี้เวลาที่ Hysilens ทำการแปะ DOT จากความสามารถของ Talent เนี่ย ก็จะทำการแปะ DOT อันที่สุ่มมาได้นั้นน่ะซ้ำไปอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าความพิเศษเนี่ยก็คือจะแยกเป็น DOT คนละอันกันไปเลย ที่มีความสามารถเหมือนกันทุกอย่าง พูดง่ายๆก็คือจากเดิมเนี่ยเวลาที่ตัวละครฝั่งเราโจมตีเนี่ย Hysilens จะสุ่มแปะ DOT 1 อย่าง ก็จะกลายเป็นแปะทีละ 2 อย่างแทนนั่นแหละครับ เพียงแต่ว่าจะเป็นสถานะเดียวกัน อย่างเช่น ถ้าสุ่มออกมาได้ bleed เนี่ยก็จะขึ้นเป็น bleed 2 อัน แต่ว่าแยกกันบนตัวศัตรูนะครับ แต่ก็จะมีความสามารถเหมือนกันทุกอย่าง damage เท่ากันระยะเวลาเท่ากัน ซึ่งตรงนี้เนี่ยแหละครับที่จะทำให้หลายคนมองว่าเป็น E1 ที่โหดมาก เหตุผลเป็นเพราะว่าถ้าคุณเข้าใจการทำ damage ของ Hysilens อยู่แล้วเนี่ย ก็จะรู้ว่า damage แทบจะทั้งหมดเนี่ยมาจากความสามารถของโซนที่สร้างขึ้นจาก ultimate โดย Hysilens เนี่ยจะทำ damage เสริมเข้าไปทุกครั้งที่ศัตรูที่อยู่ในโซนเนี่ยโดน damage ประเภท DOT นะครับ ที่ skill level 10 จะทำ damage 80% ของ ATK ต่อเลข damage DOT ที่ศัตรูโดน 1 อัน สูงสุด 8 ฮิตต่อ 1 action ก็คือสมมุติว่าถ้าเราใช้คาฟกาดึง damage DOT บนตัวที่ติด DOT ตั้งแต่ 8 อันขึ้นไปเนี่ย Hysilens ก็จะทำ damage เสริมเข้าไปอีก 80% คูณ 8 ฮิต เท่ากับ 640% นะครับ ทีนี้ความโหดของ E1 เนี่ยมันคือการการันตีว่าศัตรูที่คุณเล็งเป้าเป็นเป้าหมายหลักเนี่ยจะติด damage DOT ได้ครบ 8 อันแทบจะตลอดเวลา เพราะถ้า Hysilens คุณไม่มี E1 เนี่ยแปลว่าตัว Hysilens เองจะแปะ DOT ได้แค่ 4 แบบเท่านั้นนะครับ ส่วนตัวคาฟกาเองเนี่ยก็จะแปะช็อคได้อีก 1 อัน แต่ถ้ามี Light Cone ประจำตัวเนี่ยก็จะแปะ E-Load ได้อีก 1 อัน รวมเป็นคาฟกาเนี่ยแปะได้ 2 อันนะครับ ถ้าคุณมี Black Swan เนี่ยก็จะนับ Arcana เพิ่มเข้าไปด้วยอีก 1 อัน รวมทั้งหมดเนี่ยก็จะได้แค่ 7 ขาดไปอันนึงถึงจะครบ 8 ซึ่งตัวเลือกที่ง่ายที่สุดเนี่ยก็คือ 1. เบรกมอนให้ได้ เพราะว่าการเบรกมอนด้วยธาตุไฟฟ้ากายภาพหรือว่าลมเนี่ยตามตัวละครที่เราใช้ในทีมนี้ ก็จะสามารถแปะ DOT ได้เพิ่มอีกอันหนึ่งนะครับ หรือไม่ก็ใช้ตัว Sustain ที่สามารถถือ Light Cone Ten of the Universal Market ได้ แต่ว่าอันนี้เนี่ยก็คือต้องรอโดนตีก่อนนะครับ แต่ถ้าคุณมี E1 Hysilens เนี่ยก็จะไม่ต้องคิดอะไรมากเลย เพราะว่า Hysilens คนเดียวเนี่ยก็สามารถแปะได้ครบทั้ง 8 อย่างเลย ทีนี้เรามาดูเรื่องความเร็วในการแปะกันสักนิดนึงนะครับว่ามันต่างกันมากน้อยแค่ไหน อันนี้เราไม่ต้องไปสนใจลำดับมากนะครับ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็อาจจะเรียง speed ไม่เหมือนกันนะครับ เอาแค่ว่าต้องผ่าน turn กี่คน แล้ววนกี่รอบถึงจะมี DOT ครบ stack ที่เราต้องการก็พอ เรามาเริ่มกันที่ Hysilens E1 ก่อนละกันครับ เพราะว่าคิดง่ายมาก สมมุติว่าคุณเริ่มที่ Hysilens ก่อนเลยนะ ใช้ skill 1ทีเนี่ยจะแปะได้ 2 อย่าง อันนี้เราไม่สนใจเรื่อง Effect Hit Rate ด้วยนะครับ เพราะว่าถือว่าคุณต้องทำ stat ได้ตามเป้า แล้วติดสถานะ 100%นะ ตัวถัดมาเนี่ยถ้าเป็นตัวที่มี DOT ในตัวอยู่ด้วยนะครับ อย่างเช่น Black Swan เนี่ยเราก็จะได้ DOT เพิ่มขึ้นมาอีก 3 อันเลยนะครับ ก็คือของตัวละครตัวนั้นเองเนี่ย1แล้วก็จะติด Talent ของ E1 Hysilens อีก 2 นะครับ แต่ถ้าสมมุติคุณใส่เป็นตัว Support แล้วใช้การโจมตีทั่วไปเนี่ยก็จะได้ DOT แค่ 2 อันนะครับ ซึ่งอันนี้เพื่อความง่ายเนี่ยขอคิดแบบใช้เป็น Black Swan ไปก่อนละกันนะครับ ก็คือจะได้ DOT 3 อัน ส่วนตัวสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็น Kafka ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณมี Light Cone ประจำตัวหรือเปล่านะครับ ถ้ามีเนี่ยก็จะ 3 แต่ถ้าไม่มีเนี่ยก็จะเหลือแค่ 2 ในที่นี้ให้คิดว่ามีไปก่อนละกันครับ ก็จะได้ว่า turn Hysilens เนี่ยได้2 Black Swan ได้ 3 แล้วก็คาฟกาเนี่ยได้อีก 3 ครบ DOT 8 อันตามเป้าพอดี Hysilens ก็จะสามารถทำ damage ได้เต็ม 640%ทุกครั้งที่มอนตัวนั้นโดน damage DOT ทีนี้เรามาดู Hysilens E0 กันบ้าง โดยเราจะใช้เงื่อนไขทีมเดิมเลยแล้วกันนะครับ เริ่มที่ Hysilens เนี่ยใช้ skill เหมือนเดิม แต่คราวนี้จะแปะได้แค่ 1 อัน ต่อที่ Black Swan เนี่ยแปะได้ 2 อันเหมือนเดิม ก็คือจากตัวเอง แล้วก็จาก talent ของ Hysilens ซึ่งความจริงแล้วไอ้ Arcana ของ Black Swan เนี่ยมันติดทุกตัวอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องรอเข้า turn Black Swan ส่วนสุดท้ายก็คือคาฟกาใช้ skill เนี่ยก็จะแปะได้ 2 อันจาก Light Cone 1 อัน แล้วก็จาก Hysilens อีก 1 อัน อันนี้ก็คือครบทุกตัวรอบหนึ่งแล้ว เราแปะ DOT ได้แค่ 5 อันเองนะครับ ต่อให้วนไปเข้า turn Hysilens อีกรอบเนี่ย ก็จะแปะได้เพิ่มอีกแค่ 1 อัน มันก็จะยังไม่ครบ 7 ที่เป็นจำนวนสูงสุดที่ทีมนี้จะทำได้ด้วยวิธีปกติอยู่ดีนะครับ แต่ความจริงเนี่ยเราลืมไปอย่างหนึ่งครับ นั่นก็คือในทุกๆรอบเนี่ยคาฟกาจะได้ follow up attack อย่างน้อย 1 ครั้ง แล้ว follow up attack ของคาฟกาเนี่ยก็สามารถแปะช็อคที่เป็นอันเดียวกับ ulti เป๊ะๆ ก็เลยจะทำให้ในการวนรอบหนึ่งเนี่ยเราจะได้การแปะ DOT จาก Action Follow up Attack ของคาฟกาเพิ่มมาอีก 2 อัน เลยจะทำให้เมื่อเล่นครบทั้ง 3 ตัวเนี่ยเราจะแปะ DOT ได้ครบ 7 อันตามที่ควรจะเป็นพอดีเลยนะครับ ซึ่งถ้าย้อนกลับไปที่ Hysilens E1 เนี่ยก็จะทำให้เราแปะ DOT ได้ครบ 8 อันเนี่ยตั้งแต่จบ turn Black Swan เลย คำถามก็คือถ้านับแค่ความเร็วในการแปะ DOT อย่างเดียวเนี่ยแบบนี้ถือว่าต่างกันมากหรือเปล่า ส่วนตัวผมมองว่าถ้าคุณปั้นทีมมาดีๆเนี่ยจะไม่ได้มีผลมากขนาดที่หลายคนคิดนะครับ ยังไงถ้าเราสามารถทำให้บนตัวมอนเนี่ยมีจำนวน DOT ครบตามที่เราต้องการได้ภายใน turn คาฟกาเนี่ยก็จะทำให้ damage ที่ได้ออกมาโดยรวมไม่ได้ห่างกันมากสักเท่าไหร่ เพราะยังไงพวกความสามารถที่ดึง damage DOT เนี่ยก็จะเกิดขึ้นเป็นสิ่งสุดท้ายใน action นั้นๆอยู่แล้วนะครับ แปลว่าการที่เราแปะ DOT ได้ครบจำนวนใน turn คาฟกาพอดีเนี่ยไม่ได้ทำให้เราเสีย damage ตรงนี้ไปเลยสักนิดเดียวนะครับ ต่อให้แปะ DOT ได้เร็วมากแค่ไหน ยังไงก็ต้องรอความสามารถที่จะดึง damage ตรงนั้นออกมาอยู่ดี ตรงส่วนนี้ก็เลยมองว่าความต่างจริงๆเนี่ยอยู่ที่แค่การการันตีแปะ DOT ได้ 8 อย่างเท่านั้นเลยครับ เรื่องความเร็วในการแปะเนี่ยมันไม่ได้เป็นประเด็นสำคัญอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับในการเล่นจริง ซึ่งถ้าเราคิดตัวเลขแค่จาก damage ของ hysilens อย่างเดียวเนี่ยที่ E0 เราการันตีได้แค่ DOT 7 อัน hysilens ก็จะทำ damage เสริมได้แค่ 560% ต่อการดึง DOT 1 ครั้ง ส่วนที่ E1 เนี่ยจะการันตี 8 DOT ก็คือเพิ่ม damage hysilens เป็น 640% เต็ม max พอดี คิดเป็น damage จากตรงนี้เนี่ยจะเพิ่มขึ้นมาประมาณ 1.14 เท่า หรือ 14% นะครับ ส่วน damage จากตัว DOT ที่ hysilens แปะได้จริงๆเลยเนี่ยก็จะเพิ่มจาก 4 อย่าง 200% เป็น 8 อย่าง 400% ซึ่งถ้าคิดง่ายๆเนี่ยก็คือเพิ่มขึ้นมา 2 เท่าดื้อๆเลยนะครับ แต่ก็อย่าลืมว่าถ้าคุณใส่ลูกแก้ว physical เนี่ยมันก็จะมีผลแค่เฉพาะกับ bleed นะครับ แต่ถ้าจะเปลี่ยนไปใส่เป็นลูกแก้ว Attack เนี่ยก็จะทำให้ damage จากโซนเนี่ยเบาลงไป อันนี้ก็ต้องลองไปปรับกันดูนะครับว่าด้วยของที่แต่ละคนมีเนี่ยแบบไหนจะออกมาแรงกว่ากัน เพราะงั้นจริงๆ ส่วนตัวก็มองว่า E1 ของ hysilens เนี่ยค่อนข้างจะเพิ่ม damage ส่วนตัวเป็นหลักซะมากกว่า แล้วก็เหมือนขายเรื่องของความสะดวกในการเล่นด้วยส่วนหนึ่ง เพราะว่าใน banner รอบนี้เนี่ยไม่ได้ rerun Black Swan มาด้วย แต่ถ้าคุณมี hysilens E1 เนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะทำให้คุณสามารถใช้ตัว support มาแทน Black Swan ได้ดีกว่าเดิม เพราะพอ hysilens มี damage ส่วนตัวที่เยอะขึ้นเนี่ยก็เลยทำให้พอที่จะเล่นในรูปแบบของทีม hyper carry ได้ แต่แบบนี้เนี่ยก็จะกลายเป็นว่าความสามารถส่วนเพิ่ม damage DOT 16%ให้ทั้งทีมเนี่ยก็เหมือนจะใช้ได้ไม่เต็มที่อีกนะครับ ส่วนตัวเลยยังคงมองว่าถ้าคุณมี Black Swan ที่ปั้นมาอย่างดีแล้วเนี่ยการเปิด hysilens E1 ก็ไม่น่าจะใช่เหตุผลที่จะไม่ใช้ Black Swan อยู่ดี ทีนี้เรามาดูในส่วนของ Light Cone ประจำตัว hysilens กันบ้างดีกว่านะครับว่าทำอะไรได้บ้าง พื้นฐานเลยเนี่ยก็คือจะให้ Effect Hit Rate 40%ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ค่อนข้างจะสำคัญมากอยู่เหมือนกันในการทำ stat แต่ถ้าสำหรับคนที่ Relic Prana ตึงมากๆเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่ ส่วนคำอธิบายยืดยาวตรงนี้เนี่ยนะครับสรุปสั้นๆก็คือเป็น debuff ที่แปะใส่มอนให้โดน damage จาก DOT แรงขึ้น 5%แปะซ้อนไปเรื่อยๆทุกครั้งที่คนถือ Light Cone แปะ DOT ใส่นะครับ ทับได้สูงสุด 6 ชั้น รวมเป็น 30% ที่ S1 นอกจากนั้นถ้าเพื่อนในทีมตีมอนที่ติด debuff นี้เนี่ยก็จะได้ speed 10% 3 turn ด้วยนะครับ ก็จะเห็นว่า Light Cone ประจำตัวของ hysilens เนี่ยแทบจะเหมือนทำให้กลายเป็นตัว support ไปเลย มีแค่ Effect Hit Rate อันเดียวที่ได้แค่ตัวเองและเพื่อนไม่ได้ ถ้าจะเอาไปเทียบกับ E1 เนี่ยยังไงก็คงต้องบอกว่า E1 แรงกว่า โดยเฉพาะเมื่อโฟกัสที่ damage ของ hysilens เป็นหลัก ซึ่งผมเข้าใจว่าอาจจะเพราะจุดนี้เนี่ยแหละครับที่ทำให้หลายคนมองว่า E1 เนี่ยน่าเปิดกว่า S1 เพราะด้วยสถานการณ์ของแบนเนอร์ที่เขาให้มามันเป็นแบบนี้ รวมกับการที่เราคาดเดาไม่ได้เลยว่าเมื่อไหร่มันจะมีตัว DOT ตัวใหม่ออกมาอีก การที่ Light Cone ประจำตัวของ hysilens ไปเน้นเพิ่ม damage ของทีมเนี่ย มันเลยดูน่าดึงดูดน้อยกว่าการที่เพิ่ม damage ตัวเองโดยตรงให้มันแรงๆไปเลย แล้วไปเล่นคาฟกาออกแนวเป็น support คอยดึง damage ให้ hysilens อย่างเดียว แต่อย่างหนึ่งที่ผมมองว่าทำให้ Light Cone ประจำตัวค่อนข้างมีคุณค่าขึ้นมาเนี่ยก็คือตรง Effect Hit Rate 40% นะครับ เพราะถ้าสมมุติว่าคุณอยากได้ตรงนี้เนี่ย ตัวเลือกที่เหลือก็จะเป็นทางด้านของ Tutorial หรือไม่ก็ Eyes of the Prey แล้วนะครับ ซึ่งในแง่ของ damage เนี่ยคือก็ค่อนข้างแย่ทั้งคู่เลย แถม Eye of the Prey เนี่ยก็ยังเป็น Light Cone จากกาชาเท่านั้น แล้วคุณจะต้องมีถึง S5 นะครับ ถ้าจะเอา Effect Hit Rate 40% เท่ากับตัวของ Signature Light Cone แถมการเปิด Light Cone เนี่ยก็ยังมี pity ที่น้อยกว่า แล้วก็โอกาสการหลุด rate น้อยกว่าการเปิด Eidolon ด้วย ถ้าจะให้สรุปแบบภาพรวมเลยระหว่าง E1 หรือ Light Cone ประจำตัวเนี่ย ผมจะบอกว่า E1 เนี่ยแรงกว่าจริงๆ โดยเฉพาะถ้าคุณไม่มี Black Swan แต่ผมจะไม่แนะนำว่า E1 ดีกว่า S1 ในทุกกรณีนะครับ เพราะว่าถ้าพูดกันจริงๆเนี่ยส่วนตัวยังมองว่า hysilens เป็นตัวสำหรับคนที่มีทีม DoT อยู่แล้ว แล้วต้องการเสริมทัพซะมากกว่า ไม่ได้เป็นตัวที่เหมาะกับการเปิดตัวมาทำทีมใหม่ตั้งแต่ต้นสักเท่าไหร่ เพราะว่าถ้าคุณเป็นคนที่เล่นทีม DOT มาอยู่แล้ว มีคาฟกาตึงๆ Black Swan ตึงๆ relic แน่นๆ หรืออาจจะมีการลงทุนเชิงลึกกับพวก Eidolon ของตัวพวกนี้ไปแล้วเนี่ย ผมว่าในบางกรณี Light Cone ประจำตัวของ hysilens ก็อาจจะไม่ได้ต่างกับ E1 มากขนาดนั้นด้วยซ้ำไปนะครับ แฟนๆทีม DOT ใครลองแล้วรู้สึกยังไงก็มาแชร์กันได้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่มารับชมเช่นเคย ข้อแนะนำคำติชมคำถามเพิ่มเติม เม้นไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันครับ